ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก กรรมาธิการศึกษาถ่ายโอนธุรกิจกองทัพซีกก้าวไกลไร่บี้สนามกอล์ฟทอนะครับและก็โรงไฟฟ้าสัตหีบก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับกรรมาธิการศึกษาถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพเนี่ยครับก็ได้ออกมาเปิดเผยการทำงานนะครับแต่ละรอบรอบซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่ประชาชนผมคิดว่าประชาชนไม่รู้อย่างแน่นอนเลยก็คือว่าธุรกิจนะครับการไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้าของนะครับกองทัพเนี่ยที่สัตหีบเนี่ยนะครับเป็นนะครับไม่ได้ผลิตเองนะครับ กองทัพไม่ได้ผลิตเอง ที่น่าแปลกกว่านั้นคืออะไรครับกองทัพซื้อนะครับไฟฟ้าจากกฟผ.ราคาหนึ่งแล้วไปขายให้กับประชาชนราคาหนึ่งวันนี้นะครับกองทัพนะครับกองทัพกำลังทำตัวเป็นพ่อค้าคนกลางครับ ทำงานทำตัวเป็นนะครับนักธุรกิจเป็นพ่อค้าคนกลางซื้อไฟจากการไฟฟ้านะครับแล้วก็มาขายให้กับประชาชนนะครับในราคาหนึ่งโดยเอากำไรซึ่งกำไรนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะครับนะครับแต่เอานะครับพื้นที่นะครับที่เป็นทรัพยากรของประเทศเนี่ยไปใช้ นะครับประชาชนที่อยู่เนี่ยเป็นพื้นที่เนี่ยนะครับเอาไปใช้อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันผมก็คิดว่าประชาชนหลายๆคนก็คงคงจะเพิ่งรู้เพราะผมเองก็คิดว่าไอ้โรงไฟฟ้าเนี่ยตรงตรงสัตหีบเนี่ยเป็นของกองทัพกองทัพเป็นคนผลิตไฟฟ้าแล้วก็มาจ่ายให้ประชาชนมันจึงมีต้นทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ไม่ใช่เลยล่าสุดข่าวที่ออกมาตามข่าวนะครับผมต้องบอกว่าตามข่าวย้ำนะครับตามข่าวผมไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงแต่ตามข่าวบอกว่าซื้อจากกฟผ.แล้วก็ไปขายต่อซื้อจากกฟผ.เนี่ยราคาสี่บาทแล้วไปขายต่อ นะครับในราคาหกบาทบวกค่านู่นค่านี่โอ้โหเพิ่งจะรู้ว่ากองทัพเป็นพ่อค้าคนกลางในการทำธุรกิจด้วยสุดยอดมากๆครับกรรมาธิการศึกษาถ่ายโอนนะครับธุรกิจกองทัพซี่ก้าวไกลไร่บี้สนามกอล์ฟทอโรงไฟฟ้าสัตหีบ กรรมาธิการถ่ายกรรมาธิการนะครับศึกษาถ่ายโอนธุรกิจกองทัพโต้นะครับรัฐมนตรีกลาโหมอ้างสนามกอล์ฟอยู่ในพื้นที่แนวร่อนนะครับมีข้อห้ามอะไรบ้างนะครับถามผบ.ทอ.มีพนักงานมากถึง สองพัน คนทำหน้าที่อะไรจ้างงานเป็นธรรมหรือไม่ชี้แม้เปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะก็มีอาชีพใหม่รองรับด้านจิรัตน์นะครับถามพร้อมถ่ายโอนธุรกิจไฟฟ้า ให้การไฟฟ้าจริงหรือไม่บอกไปคุยในกระทรวง กันให้เสร็จก่อนนะครับเจ็ดนะครับกุมภาพันธ์สองห้าเจ็ดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่รัฐสภาคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพนำโดยนางสาวเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลในฐานะรองประธานกรรมาธิการคนที่หนึ่งนายเชตวันเตือนประโคนสสปทุมธานีพรรคก้าวไกลนายเอกราชอุดมอำนวยสสกทมและนายจิรัตน์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราแถลงผลการประชุม โดยนายเชตวันกล่าวว่าตามที่ผู้บัญชาการกองทัพอากาศตอบโต้ว่าหากเปลี่ยนสนามกอล์ฟเป็นสาธารณะจะทำให้มีคนตกงานทันที สองพัน คนทำให้เราสงสัยว่า สองพัน คนนั้นมีหน้าที่อะไรบ้างและได้นับรวมทหารเกณฑ์ไปด้วยหรือไม่และเท่าที่คุยกับผู้ประกอบการนะครับธุรกิจสนามกอล์ฟท่านหนึ่งก็ได้เปิดเผยว่าสนามกอล์ฟของตนมีขนาดใหญ่ฝ่านี้มีรีสอร์ทและสปาด้วยนะครับก็ไม่น่าจะใช้จำนวนคนเยอะขนาดนั้นส่วนการจ้างงานของแคดดี้เป็นงานที่ไม่ได้มีเงินเดือนประจำแต่มีรายได้จากการออกรอบไม่มีสวัสดิการประกันสังคมดังนั้นหมายความว่ากองทัพจ้างงานอย่างไม่เป็นธรรมหรือไม่นะครับเรื่องของการตกงานนั้นข้อเสนอของตนคือเมื่อเรามีสวนสาธารณะมีศูนย์การเรียนรู้เราสามารถเปลี่ยนคนที่ทำงานในส่วนนี้มาทำงานในพื้นที่สาธารณะนี้แทนได้นายเชตวันกล่าวต่ออีกว่าครับสำหรับกรณีที่นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตอบโต้เมื่อวานว่าโดยอ้างว่าสนามกอล์ฟอยู่ในพื้นที่แนวร่อนและเป็นพื้นที่ความมั่นคงตนเองเคยอภิปรายว่าแนวร่อนนับจากหัวสนามบินมีระยะทางสิบกิโลเมตรนะครับ ต้องไปดูว่าแนวร่อนห้ามทำอะไรได้บ้างตามระเบียบการบินพลเรือน ได้กำหนดว่าห้ามนะว่าห้ามปล่อยฟันบอลลูนล่ามนะครับซึ่งต้อง เอ่อซึ่ง หากต้องเคลียร์พื้นที่แนวร่อนในระยะสิบกิโลเมตรแล้วตึกรามบ้านช่องในบริเวณนั้นจะต้องเอาออกด้วยหรือไม่รับประกันได้หรือไม่ว่าจะไม่มีการปล่อยควันและบอลลูนล่ามในพื้นที่เหล่านี้ดังนั้นนะเมื่อนำพื้นที่แนวร่อนมาใช้ทำสนามกอล์ฟทำไมถึงเอามาเป็นสวนสาธารณะให้ประชาชนไม่ได้ ด้านนายเอกราชกล่าวว่าที่ตนเคยเสนอยติให้กองทัพอากาศจ่ายภาษีค่าเช่าสนามกอล์ฟและปรับปรุงสนามกอล์ฟในส่วนของรางระบายน้ำให้มีความปลอดภัยตามมาตรฐานการบินขององค์การการบินระหว่างประเทศและกรณีที่ทางกรม ทางเจ้ากรมการบินเนี่ยพลเรือนได้เข้ามาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการการทหารนั้นตนจึงมีข้อเสนอว่าหากให้มีการปรับปรุงความแบบโปร่งใสและเสนอให้สนามกอล์ฟที่อยู่บนทางรันเวย์สนามบินดอนเมืองขณะนี้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวจะได้เก็บภาษีมาเป็นเม็ดเงินคืนให้กับรัฐบาลขณะที่นายธีระกล่าวว่านะครับตนเพิ่งจะรู้จากการประชุมคณะกรรมการกรรมาธิการว่ากองทัพรับซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาส่งต่อให้กับประชาชนเหมือนเป็นพ่อค้าคนกลางที่ลูกค้าไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะฉะนั้นต้องตั้งคำถามว่าที่พร้อมจะถ่ายโอนให้นั้นจริงหรือไม่ได้คุยกันแล้วหรือยังเดี๋ยวก็จะโดนหักหน้าแบบที่ผ่านมาอีกที่บอกว่าจะตั้งนายวิโรจน์ลักษณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลไปเป็นกรรมการแต่สุดท้ายผู้บัญชาการทหารเรือบอกว่าสสเป็นไม่ได้ อยากให้ท่านไปนะครับประลองกำลังกันในกระทรวงให้เสร็จสรรพก่อนค่อยมาชี้แจงกับประชาชนให้เข้าใจจะได้เกิดความหวังว่าเราจะได้ใช้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเหมือนคนอื่นเขาอยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปเคลียร์กันให้เสร็จก่อนส่วนเรื่องความตั้งใจของเราจริงๆแล้วไม่ต้องการจะไปทำลายหรือสร้างชื่อให้กับตนเองอย่างที่ถูกกล่าวหาเราทำตามหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรว่าภารกิจของกองทัพไม่ใช่สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ซึ่งปกติแล้วเวลาหน่วยงานราชการหรือถูกยัดเยียดภารกิจให้ทำมีแต่การร้องโอดโอยทั้งนั้น ร้องโอดโอยโอดควรกันทั้งนั้นแต่เมื่อเป็นกองทัพนะครับกับหวงแหนไม่คิดจะปล่อยง่ายๆโดยเห็นได้จากท่าทีในการตอบในที่ประชุมกรรมาธิการที่ไม่มีท่าทีจะคืนธุรกิจไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าเลยจึงอยากให้ทุกฝ่ายตกลงให้เสร็จสรรพและทำความเข้าใจกับภารกิจหน้าที่ของตัวเองให้ดีนายจิรัฏฐ์กล่าวอันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาจากคณะกรรมาธิการศึกษา คำถามนะครับว่าหลายๆคนนะครับบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่าเอ้ยทหารมีไว้ทำไมนะครับนี่แหละครับคำว่าทหารมีไว้ทำไมกันแน่เพราะว่าถ้าบอกว่าวันนี้ทหารมีเอาไว้ปกป้องประเทศชาติปกป้องอธิปไตยของประเทศ แล้วการที่นะครับซื้อไฟฟ้านะครับจากนะครับ จากกฟผ.ซื้อไฟฟ้าจากกฟผ.แล้วเอาไฟฟ้าไปขายให้กับประชาชน เป็นหน้าที่ของกองทัพเหรอครับ เป็นหน้าที่ของทหารเหรอครับทหารมีหน้าที่ที่จะเป็นพ่อค้าคนกลางมีหน้าที่ทำธุรกิจเหรอครับถามหน่อยเถอะครับนี่คือสิ่งที่มันเห็นชัดเจนนี่คือสิ่งที่มันเปิดเผยออกมาเรื่อยๆเพราะเป็นคนของพรรคก้าวไกลหรือเปล่าถึงกล้าเปิดเผยเป็นสสของพรรคพรรคก้าวไกลหรือเปล่าถึงกล้าเปิดเผยที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าแตะไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าเพราะอะไรเพราะแตะเมื่อไหร่ปุ๊บจะโดนทันทีแต่วันนี้สสก้าวไกลไม่กลัวไงครับโดนก็โดนแตะก็แตะมาสู้กันนะครับแต่สิ่งหนึ่งมันทำให้ประชาชนตาสว่างขึ้นหรือเปล่าครับทำให้ประชาชนรู้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้นะทหารมีไว้ทำไมผมขอถามเลยทหารมีไว้ทำไมนะถ้าตอบว่าเฮ้ยทหารก็มีเอาไว้รับษาประเทศชาติเอาไว้ แล้ว อันนี้แหละครับใช่หรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทหารมีเอาไว้ปกป้องประเทศชาติปกป้องอธิปไตยดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับประเทศนี่คือหน้าที่ของทหารถูกต้องครับไม่เถียง ไม่เถียงเลยแต่คำถามคือแล้วทหารมีหน้าที่นะครับไปซื้อนะครับไฟฟ้าจากกฟผ.แล้วเอามาขายให้ประชาชนอีกทอดหนึ่งในราคาที่แพงกว่า มันเป็นหน้าที่ของกองทัพเหรอครับเป็นหน้าที่ของทหารเหรอครับ ทหารตกลงแล้วทหารมีหน้าที่ทำธุรกิจใช่ไหมครับมีหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางใช่ไหมครับ ถึงได้ใช้วิธีซื้อไฟฟ้าจากกฟผ.นะราคาหนึ่งราคาหนึ่ง แล้วไปขายให้กับประชาชนอีกราคาหนึ่งซึ่งประชาชนเลือกไม่ได้ด้วยว่าจะซื้อกับกฟผ.เองโดยตรงที่ราคาถูกกว่าไม่ได้ครับ ต้องซื้อกับกองทัพเท่านั้นซึ่งกองทัพไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเป็นหน้าที่เป็นแค่พ่อค้าคนกลาง ซื้อไฟฟ้าจากกฟผ.เพื่อไปขายให้กับประชาชนแล้วนั่งกินไอ้กำไรตรงนั้นน่ะนะครับคำถามคือกำไรตรงนั้น ไปที่ไหน อ่ากำไรจากการที่ขายไฟฟ้าให้กับประชาชนเนี่ยที่ซื้อมาจากกฟผ.แล้วไปขายให้กับประชาชนกำไรตรงนั้นส่งเข้ารัฐหรือเปล่า ส่งเข้ากระทรวงการคลังหรือเปล่าเอาไปเป็นงบประมาณในบริหารประเทศหรือเปล่าหรือส่งเข้ากระเป๋าใครหรือเปล่านี่คือคำถามครับนี่คือคำถามครับว่า ธุรกิจของกองทัพทั้งหมดปีละหลายหมื่นล้านเนี่ยนะครับส่งเข้ากระทรวงการคลังหรือเปล่านะครับหรือส่งเข้าเท่าไหร่เอาไปพัฒนาประเทศหรือเปล่าหรือเอาไปพัฒนาเท่าไหร่หรือเอาไปใส่กระเป๋าของคนบางกลุ่มบางก้อนหรือเปล่า ไม่ได้โจมตีไม่ได้กล่าวหาแต่ต้องเปิดเผยออกมานะครับก็ฝากความหวังไว้ว่าที่กรรมการการทหารนะครับ ต้องเปิดเผยธุรกิจของกองทัพออกมาเพราะวันนี้นะครับธุรกิจของกองทัพกำลังใช้ทรัพยากรของประเทศ เพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าของบุคคลบางพวกบางกลุ่มหรือเปล่านะครับหรือเปล่านะครับเพราะอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็น ปั๊มน้ำมัน รีสอร์ทสนามกอล์ฟหรืออะไรก็แล้วแต่โรงแรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคือใช้พื้นที่ทรัพยากรของประเทศใช่หรือไม่แล้วรายได้จากตรงนั้นเข้านะครับประเทศเข้ากระทรวงการคลังเพื่อจะเอาไปพัฒนาประเทศเอาไปพัฒนาสวัสดิการของประชาชนหรือเอาเข้ากระเป๋าแค่คนบางกลุ่มบางคนหรือเปล่าตั้งคำถามเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ